ความรู้สึก
เออ
มันลงลึกไปเรื่อยๆ
ที่แรกยังก่อนรักกูหลงกูบ่ซอ
ค่ะรักกูหลงกู
ต่อมาเด็ก
ท่องทิศรักเขาหลงเขา
กูหลงกูหลงกูหลง
ในวันนี้ขอเสียงคนโสดหน่อยได้ไหมคะ
บ่แมนดอก
โสดแบบใดนี่
โสดแบบผัวถิ่ม
คนคอยท่าก็หลงมนเด้อพี่คนคอยท่าก็หลงมนเด้อพี่เขาเรื่องไอ้เบิร์ดอีกก็สออายส่งมาเบิร์ดยังว่าโดนนาจากนั่งสั่งบ่เป็นคือลมละพวกน้ำซอเจ้าสาวไรบ้านก็เจอกันเนาะพี่สาวไรบ้านก็เจอกันเนาะพี่สองคุณสองปีก็สออายบ่ดังหรือใจตั้งใจเปลี่ยนให้หันยานบ่เป็นอันกินพวกน้ำซออาย ลมมาใจละอ่อนอีออเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอีสับสายไล่หาวแทพี่ สับสายไล่หาวแทพี่จังเป็นไอสีหวานดีแท่นอ สอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้า อยากเนื้ออยากเอามาเป็นเจ้าของแท่นอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอ มาไว้อ่อนอ่อนละสีซอกล่อมรอ
ขอโทษหลายๆครับ
อะไร
ผมสีซ้อบ่เป็นผมถนัดตั้งแต่เป่าแค้นครับ เพราะว่าสีซ้อมันในนางสีแต่ว่าเป่าแค้นเนี่ยมันได้ยืนเดาครับผม
เบ้าจังสิมันก็อยากเห็นเหรอเนาะแอลหมอแค้นมันเป็นจังได
เอาจังว่า จังว่าท่านเคยเห็นจักเทียติ
บอละเนาะ
โอ้ลืมไปย่ามนั่นเพิ่นปิดไฟ
มีแต่จับมือแล้วก็นอนข้างกันซื่อๆได้บ่ได้เฮ็ดอีหยัง
ฟ้ายังเหลี่ยมมาอยู่เด้อ
บอกแล้วว่าให้คอยอายุจะครบ33ก่อนจังมีหยังกันคอยว่าจังซี่
ครับ
โอ้ยจะมาจับมือซื่อๆก่อนแล้วบอดไฟก้าวลงรถกับขาอ่อนงวกลง
เอามื่อนี้มื่อได้นอนงานหลายเด
จ้า
ความรักของเราบริสุทธิ์มากเลยฮะ
ค่ะ
ผมรักเขามากรักจนแทบไม่อยากจะแตะเนื้อต้องตัวเลยครับ
ฝ่าเอ้ยไปห้องด้วยไก่ก่อนเด้อ
มันยังเหลี่ยมอ้อมห้านอยู่นี่
เสียงสะออนยำนอนยำนางเสียงสะออนยำนอนยำนางมาเป็นบางครั้งมายำอายบ่สีป้าแม่พี่สีสงตามลมป้าแม่พี่สีสงตามลมสมหัวใจคนรอชมซอเสียงซึ้งสองสอง อ๋อ อ๋อ โนเสียงซึ้ง ด้านหลังขอเสียงเลยจ้า เป็นจังใดเนาะผู้นางเบิงอยู่ทั้งหลัง
อย่างเอานอนนะ
<laughs> ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ